แกงถ้วยเดียวทุกคนจ้ะ แกงบวบนะ แกงถ้วยเดียวนะคะ แกงถ้วยเดียว นี่เลยนะคะ แกงถ้วยเดียวเลยแหละ อร่อยอร่อยอร่อยกินด้วยกันนะกันกับพี่สาวนะคะ ตักให้ช้อน กับพี่สาวลูกชาย อ่ะตักเอาเลยใครจะเอาทอดอะไรตักเอาเลยค่ะ
มาอีกแล้ว อาหารถูกใจน้องสาวทำแกงบวบ
แกงลาวๆนะคะ แกงลาวๆ
แกงบวบ แกงลาว เคยกินแบบ
เออไม่เห็น
สมัยก่อนก็ น้องสาวจัดให้อีกแล้ว พอพี่สาวมาอยู่ด้วยมาทำงานด้วยก็จัดอาหารลาว ทุก เวลาเลย
<laughs> กินกันถูกใจถูกใจของชอบ
<laughs> ของชอบของชอบของถูกใจพี่สาว
กินของมักกัน
เห็นพี่สาวชอบผัก
แกงปลาร้า
แกงผักให้พี่สาวกิน นี่
ตักให้ลูกชายก่อน มันเป็นน้ำใช่ไหม ตักนิก กินแกงถ้วยเดียวทุกคนจ๋ากินแบบนี้แหละ มันอร่อยดี แย่งกันกิน เหมือนสมัยก่อนก็กินแกงถ้วยเดียวนะคะ ทุกคน สมัยก่อนก็กินแกงถ้วยเดียวนี่แหละ อ่ะ ไปเลยกินเลยค่ะเป็นไง
อร่อย
กินทีไรอร่อยทุกที <laughs>
อร่อย
แกงใส่เนื้อย่างนะคะ วันนี้นะคะ แซ่บๆเป็นไงนิก
รสชาติโอเค
กินเลยค่ะ ให้เข้ากล้องแม่ดีเฮ็ดทิ้ง วันนี้ก็ทำเสร็จก็จัดการกินเลยค่ะ
ยอดฟักทอง
แซ่บ เมื่อสมัยก่อนก็กินข้าวถ้วยเดียวจานเดียว แย่งกันกิน มันอร่อยดี กินถ้วยเดียวนี่แหละอร่อย ไม่มีหลายอย่าง อาหารลาว แต่ไม่มีข้าวเหนียวนะคะวันนี้ข้าวสวย กินแกงบวบนะคะ ใส่เนื้อย่างค่ะเนื้อย่าง ตอนเนื้อ
ต้นบวบ
อร่อย ช่วงนี้ ข้าวแพงยังกินข้าวไทย ข้าวไทยถูกกว่า แกงบวบใส่ยอดฟักทอง นะคะ ใส่น้ำปลาร้า ฟองมาก
นัวดิแซ่บเนาะ
แซ่บ เนื้อย่าง แซ่บทุกคนจ้ะ
แซ่บหลาย ภาษาลาวแซ่บหลาย
เป็นไงนิก
อร่อยกินไม่พูดไม่จา
แสดงบ่แซ่บได้เนี่ย ไม่พูดว่าแซ่บเลย แสดงเจ้ากินบ่แซ่บใช่ไหม ฮะ
แซ่บ
แซ่บเหรอแซ่บทำไมไม่บอกว่าแซ่บ <laughs> แสดงว่า กินข้าวบ่แซ่บ <laughs> ยันบัตรที่สอง แซ่บ
มาทีไรก็เจออาหารอร่อยทุกที ถูกใจ ถูกใจทุกเมนู
พอละ จะยาวไป พี่สาวจะอวยพรหรือมั้ง ให้อวยพรเอารับพรรับศีลรับพรหน่อยเอาเร็ว
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชมอยู่ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ
สาธุค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ